สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมในช่อง ผู้พิชิตอุปสรรคนะครับทุกคน สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเองก็มาทำธุระที่ห้องนะครับ ไม่ได้ขับวินทั้งวันนะวันนี้ ในช่วงเย็นก็อาจจะกลับไปซ้ำใหม่นะครับ ทีนี้หลังจากทำธุระเสร็จ ผมเองก็มีเรื่องหนึ่ง อยากจะมาเล่าและมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับ โดยเมื่อวานได้มีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง ไลน์มาหาผมนะครับ และตัวผมเองก็ให้คำแนะนำ กับน้องผู้หญิงคนนี้ไป และในตอนนั้นผมเองรู้ว่ามันไม่ดีแล้ว ผมก็ทำสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ผมเชื่อว่ามันน่าจะดีสำหรับตัวน้องแล้วแหละ และมันก็อาจจะไม่ดีสำหรับผมนะครับ ทุกคนเนี่ยสามารถด่าผมได้เลยนะครับ ผมว่าผมก็ทำไม่ถูกนะครับ แต่อีกสิ่งหนึ่ง ที่มันอยู่ในใจผมมานาน แล้วผมก็เห็นบ่อยมากคือคนเราทุกคนนะ เวลาเล่นพนัน มันจะต้องเอาจนหมดนะครับ ถ้าตอนนั้นตัวเองหัวร้อนใจร้อน ทุกคนว่าผมพูดถูกหรือเปล่า ในตอนนั้นเราอาจจะแอบแฟนเล่นหรือโกหกคนในครอบครัว แต่ผมเชื่อว่าเงินในบัญชีของเราเนี่ย เราโอนจนหมดแน่นอน และถ้าไม่พอนะครับ ก็ไปเที่ยวกู้หนี้ยืมสินเขา ก็คือในไลน์ของเรานี่แหละ ใครปล่อยเงินกู้บ้าง มีเท่าไหร่เราก็เอาเท่านั้น ดอกโหดร้อยละสี่สิบ ร้อยละหกสิบ เราก็เอานะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องของน้องผู้หญิงคนนี้นะครับ ฟังดีๆนะครับทุกคน ด้วยความหวังดีจากผมนะครับ ทุกคนสามารถด่าผมได้ว่าผมทำถูกหรือเปล่า แต่ผมทำด้วยความจริงใจนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟัง พร้อมๆกันนะครับ สวัสดีค่ะพี่อ๊อฟ หนูชื่อกิ่ง นามสมมุติค่ะ พี่อ๊อฟจำหนูได้ไหมคะ เมื่อหนึ่งปีก่อน หนูเคยได้ทักไลน์ไปหาพี่อ๊อฟ ในตอนนั้นหนูติดสล็อตวงเล็บวัวกระโดดค่ะ เล่นหมดวันเดียว เจ็ดหมื่นสองพัน บาทค่ะ ซึ่งมันก็เป็นเงินเก็บ ของหนูด้วย เงินจากบัตรเครดิตด้วย และก็กู้กองทุนด้วย วันนั้นหนูเสียใจมาก หนูได้แต่คิดในใจว่าอนาคตของหนู ในการเป็นครู และเป็นลูกที่ดีของพ่อและแม่ มันคงจบแล้ว แต่ก็ได้กำลังใจจากพี่ออฟด้วย จากแฟนด้วย จากครอบครัวด้วย มันจึงทำให้หนูมีแรงที่จะลุกขึ้นสู้ และจะต้องเลิกพนันให้ได้ หลังจากนั้นมา หนูก็ข่มใจตัวเองมาโดยตลอด ถ้าเครียดก็โทรหาแฟน และก็ครอบครัว แรกๆก็ยากหน่อย ลำบากหน่อย แต่พอผ่านไปได้ สามถึงสี่ เดือน หนูก็เริ่มดีขึ้น มีสติมากขึ้น จนสามารถเลิกเล่นพนันมาได้หนึ่งปีค่ะ ชีวิตเริ่มลงตัว หนี้สินก็เริ่มเบาลง วงเล็บเหลือน้อยนะครับทุกคน กินอิ่ม นอนหลับสบาย มีความสุขมากค่ะ และในแต่ละวันหนูก็จะดูหนังในแอป Netflix ก็คือเสียเดือนละ เก้าสิบเก้า บาท เพื่อแลกกับความเหงา หรือการมีเวลาว่างค่ะ แต่พอเข้าเดือนสิงหาคม ฟังดีๆนะครับ จากนี้ไปเป็นสิ่งที่ผมอะทำกับน้องผู้หญิงคนนี้นะครับ ประมาณต้นเดือน หนูมีปัญหากับครอบครัววงเล็บนิดหน่อยนะครับ ก็คือปัญหาของครอบครัวกระจุกกระจิกนะครับ จากนั้นก็ไม่พอ ก็ยังมามีปัญหากับแฟนของตัวเองอีก โอ้โห สองแรงบวกเลยนะครับทุกคน ทีนี้หนูก็เครียดหนัก ไม่มีจิตใจทำอะไร เหมือนในตอนนั้นตัวหนูได้แต่คิดว่า เรามันคือตัวปัญหา เวลามีเรื่องในครอบครัว หรือกับคนในบ้าน หรือแฟนของหนู ก็จะหยิบเอาเรื่องที่หนูติดพนันขึ้นมาพูดค่ะ และในจุดนี้เอง มันเลยทำให้หนูขาดกำลังใจวงเล็บในการเลิกพนันนะครับ และก็ได้ไปเที่ยวหาเพื่อน เพื่อนๆก็ชวนกินข้าวพาไปเที่ยว มันเลยทำให้หนู รู้สึกผ่อนคลายไปบ้าง แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะการกินหรือการเที่ยว ซื้อเสื้อผ้าในแต่ละครั้ง มันจำเป็นต้องใช้เงิน และในช่วงหลังหนูก็กินเที่ยวแทบทุกวันค่ะ และในกลุ่มของเพื่อนหนู มีเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งพูดถึงเรื่องพนัน โดยเขาคนนั้นบอกว่ามีคนหนึ่ง เล่นสล็อตวัวกระโดดได้เป็นหมื่นเป็นแสน ซึ่งในตอนนั้นหนูก็ฟัง แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะเกมนี่แหละ มันเคยทำให้หนูหมดตัวมาแล้ว แต่ด้วยความที่ว่าเงินที่เที่ยวกินดื่ม มันเป็นเงินเดือนของหนูทั้งนั้น และมันก็เริ่มหมดด้วย ทีนี้หนูก็เริ่มอยากได้นิด อยากได้หน่อย อยากหาค่าของใช้คืน ก็ได้ทำการแจ้งแอดมินนะครับ ก็คือจะหวนแล้วนะครับทุกคน เพื่อเปิดเว็บใหม่อีกครั้ง หลังจากได้ยูทใหม่ ก็ได้เข้าเล่นเลยค่ะ เล่นเกมวัวกระโดด ลิ่วลิ่วลิ่ว เติมเงินเข้าไป ห้าร้อยบาท ปั่นเบทละ ห้าถึงสิบ บาท เข้าก้อนทองเรื่อยๆ ก็คือมันแจกในเกม และวันนั้นก็ฟลุกบวกมา หนึ่งพันสองร้อย บาท และหนูก็ได้แจ้งถอนหมดเลยวงเล็บ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็คือทุนของเอง ห้าร้อย โอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับทุกคน นี่ก็คือภาพจำของหนู หลังจากเลิกเล่นมาได้ หนึ่งปีครับทุกคน เห็นไหมครับ การหวนพนันมันจะเริ่มจากเรื่องแบบนี้แหละ เรื่องนิดๆหน่อยๆ เรื่องของคนในครอบครัว หรือไม่ก็ความเครียดจากตัวเองนะครับ ฟังแล้วเตือนสตินะครับ และหลังจากนั้นมาเลย หลังจากสอนหนังสือเสร็จ ก็เข้าไปปั่น ได้ก็ถอน ถ้าเสียก็รอตาม ค่อยไปปั่นก่อนนอน แอบแฟนเล่น ใครเคยเป็นเหมือนน้องผู้หญิงคนนี้บ้างครับ หนูหวนได้ สิบ วัน ก็คือได้กำไรจากมันแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาทเท่านั้น ต่อไปนี้ก็คือใจความสำคัญแล้วนะครับ จนในที่สุดความหายนะของหนู มันก็เกือบจะมาถึงค่ะ ก็คือเมื่อวานวันที่ สามสิบ สิงหาคม ซึ่งเป็นวันเสาร์ หนูหยุดไม่มีอะไรทำ ว่างมาก จึงได้แอบแฟนเติมเงินเข้าไปเล่น จำได้ว่าครั้งแรกก็เติมเข้าไป ห้าร้อย บาท ปั่นไปปั่นมาหมดค่ะ จากนั้นหนูก็ได้เติมเข้าไปใหม่อีกค่ะ รอบนี้เติมไป สามพัน บาท ปั่นเบทละ ยี่สิบ บาทเลย วัวมันก็หลอกตลอด คือหลอกจะกระโดด แต่ก็ไม่กระโดดเลยนะครับ ก้อนทองก็ไม่มา ยิ่งปั่นมันก็ยิ่งเสีย และเงินหนูก็หมด ทีนี้หนูก็โมโห จัดหนักเลยค่ะ เติมเข้าไปครั้งละ ห้าพัน บาท โอ้โห เริ่มหนักแล้วนะครับทุกคน ปั่นไปปั่นมาเงินกำไรที่เคยได้มันมา หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาท ก็หมดค่ะ และในตอนนั้นแฟนของหนูก็เดินมาคุยด้วย หนูก็เก็บอาการทำตัวปกติ ในระหว่างนั้นหนูก็ได้ไลน์ไปหาพี่ออฟก็คือไลน์มาหาผมนะครับ ว่าหนูหวนเล่าให้พี่ออฟฟังหมด จากนั้นพี่ออฟก็ได้ถามหนูว่าหนูมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ ตอนนั้นน่ะน้องบอกว่ามีประมาณสี่แสนกว่าบาท เงินในบัตรเครดิตมีเท่าไหร่ น้องเองก็บอกกับผมว่ามีประมาณเกือบห้าแสนบาท มีเงินกับตัวไหมตอนนี้ ซึ่งน้องบอกกับผมตอนนั้นว่ามีอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับทุกคน หนูบอกหมดโดยไม่ปิดบังเลย จากนั้นพี่ออฟก็ให้คำแนะนำแล้วก็วางสายไป ผมให้คำแนะนำว่าต้องเลิกพนันวันต่อวัน บอกแฟนเรานะว่าเราหวนพนันนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็มีคนโทรศัพท์ เข้ามาหาแฟนหนู แฟนหนูก็รับสายและไปคุยที่อื่น พอหนูได้โอกาสก็เลยเติมเงินเข้าไปในเว็บ โดยเติมเข้าไป หนึ่งหมื่น บาทนะครับทุกคนกำลังจะปั่นเลยค่ะ แต่อยู่ดีๆแฟนของหนูก็ได้เดินเข้ามา แล้วพูดกับหนูว่าขอดูโทรศัพท์หน่อย หนูก็พูดว่าจะดูทำไม แฟนก็บอกว่าแป๊บเดียว แล้วหนูก็ออกจากหน้าเว็บก็คือแบบว่าให้มันหายไปเลยปัดทิ้งนะครับ เพราะว่าแฟนของน้องไม่สามารถเข้าเว็บได้อยู่แล้ว อะไรประมาณนั้นนะครับทุกคน หนูก็ยื่นโทรศัพท์ให้แฟน แฟนหนูเข้าไปที่คลังรูปภาพค่ะ เจอสลิปที่หนูเติมเล่น รวมแล้ว สองหมื่นแปดพัน กว่าบาท และเวลาในการเติมก็เป็นของวันนี้นะครับ ก็คือวันที่ สามสิบ สิงหาคมนะครับทุกคน แล้วแฟนก็ถามว่านี่มันคืออะไร หนูก็ไปไม่เป็นเลยค่ะ จนยอมรับสารภาพ และก็ได้แจ้งถอนวงเล็บเงิน หนึ่งหมื่น บาท ทุนของตัวเองออกมานะครับ แฟนก็ได้ด่าและก็ว่าหนูก็เงียบ จากนั้นไม่นานก็มีโทรศัพท์ไลน์ดังเข้ามาในเครื่องของหนู ปรากฏว่าเป็นพี่ออฟค่ะ หนูก็ไม่กล้ารับ กลัวแฟนว่า แต่แฟนหนูก็ให้หนูรับ พอหนูรับพี่ออฟก็พูดว่า ทุกคนฟังดีๆนะครับ จากนี้ไปฟังดีๆนะครับ พี่ขอโทษเราด้วยนะ พี่เป็นคนโทรไปบอกแฟนของเราเอง พี่ไม่อยากให้เราหมด ไม่อยากให้เราเป็นหนี้ ไม่อยากให้เราเสียใจ ถ้าขืนเรายังโอนต่อหรือเล่นต่อ หมดแน่นอนครับ จากนั้นกลัวมันจะลามไปหาบัตรเครดิต รวมถึงเงินส่วนตัวด้วย ที่ร้ายไปกว่านั้น พอหมดแล้วก็จะก่อหนี้ใหม่ เที่ยวยืมคนอื่น โดยไม่รู้จบ ไม่รู้จักสิ้นสักที สุดท้ายอาจจะได้อยู่คนเดียว และแฟนหนูก็พูดขึ้นมาว่าพี่อ๊อฟเป็นคนโทรมาบอกเราเอง พอหนูฟังจบหนูพูดอะไรไม่ออก น้ำตาไหล ร้องไห้หนักมาก แต่ที่เหลือเชื่อกว่านั้น แฟนของหนูพูดว่าไม่เป็นไร เริ่มใหม่ พี่เข้าใจ พี่ให้อภัย อย่าเล่นอีกเลยนะ พอได้แล้ว หนูก็รับปากกับแฟนว่าจะไม่เล่นอีก จะให้แฟนถือเงินเพราะกลัวจะพลาดอีก สุดท้ายนี้หนูขอขอบคุณพี่อ๊อฟที่ไปช่วยหนูได้ทันเวลา ไม่ให้หนูตกเป็นเหยื่อของมัน หนูขอขอบคุณพี่อ๊อฟมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนครับ ทุกคนฟังคลิปนี้รู้สึกอย่างไรบ้าง ผมเองน่ะอาจจะทำผิดนะครับทำให้แฟนน้องกับน้องต้องทะเลาะกัน แต่มันก็ยังดีนะครับ ดีกว่าให้เว็บพนันเนี่ย มันมาแดกเงินน้องผู้หญิงคนนี้ไปหมด รวมถึงลามไปถึงบัตรเครดิต และก็เงินส่วนตัว ทุกคนจะคิดกับผมอย่างไรผมไม่รู้ แต่ผมรู้ว่าสิ่งที่ผมเห็นในทุกวันนี้ ก็คือพวกเราโกหกแฟน โกหกครอบครัว แล้วก็โอนเงินไปเล่น พอหมดแล้วเราคิดได้ไหม เราคิดได้ ส่วนน้องผู้หญิงคนนี้ ผมเคยคุยกับแฟนเขา ผมเคยมีไลน์ และแน่นอนที่สุดในจังหวะนั้น ผมรู้ว่าน้องไม่โกหกผมแน่นอน เขาส่งหลักฐานให้ผมดู และผมก็จัดการด้วยวิธีแบบนี้แหละ ไม่งั้นเอาน้องผู้หญิงคนนี้ไม่อยู่นะครับ ไม่อยู่จริงๆ เพราะในครั้งก่อนเนี่ยเล่นหนักมาก เบทละห้าร้อยเบทละพันเลยนะครับทุกคน เสียหลายแสนบาท ภายในไม่กี่ชั่วโมงนะครับทุกคน ในปีที่แล้วนะ ตามที่ได้ไลน์มาคุยกับผม ซึ่งในตอนนั้นน่ะ ผมโทรไปหาแฟนของน้อง ผมบอกว่าพี่มีเรื่องหนึ่ง อยากจะบอกกับเรานะ แต่ให้เรารีบจัดการด่วน ผมก็บอกว่าเหมือนแฟนของเราจะหวนพนัน เพราะเขามาสารภาพกับพี่แล้ว และสิ่งที่เราจะต้องทำโดยเร่งด่วนในตอนนั้นก็คือเข้าไปที่คลังรูปภาพก่อน ไปดูว่ามันมีรูปภาพสลีปหรือเปล่า ถ้ามีก็บวกลบคูณหารดู ยอดในวันที่สามสิบสิงหาคมน่ะเติมไปเท่าไหร่ เป็นเงินเท่าไหร่ และก็เช็คดูใน user ของเว็บพนันว่ามีเงินเหลือหรือเปล่าถ้ามีเงินเหลือให้น้อง โอนออกในตอนนั้นเลย แล้วจัดการบล็อกไลน์เว็บพนันแล้วก็ลบออก แล้วก็ดูแลบัตรเครดิตของน้องให้ดีโอนเงินจากบัญชีของน้องไปหาของตัวเองให้หมดแล้วก็ยึดเงินที่อยู่กับตัวของน้องที่มี สามหมื่น กว่าบาท เอาไปไว้กับตัวเองให้หมดไม่งั้น หมดแน่นอน พี่มีความเชื่อแบบนั้นและน้องก็ได้ทำตามผมนะครับ และในวันนี้เองน้องก็ได้โทรมาขอบคุณผมนะครับทั้งน้องผู้ชายและน้องผู้หญิงบอกว่าถ้าไม่ได้พี่แนะนำ หรือสั่งสอน น้องผู้หญิงคนนี้ก็อาจจะหมด รวมถึงแฟนของน้องก็อาจจะเสียใจ เพราะการหวนพนันของน้องในครั้งนี้นะครับ ผมเชื่อเลยนะครับทุกคน สมมติตอนนั้นเราหัวร้อนใจร้อน เราจะมีเงินในบัญชีหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหรือหลายล้าน ผมคิดว่าหมดแน่นอน เพราะว่าระบบของเว็บพนันน่ะมันมีหน้าบ้านหลังบ้าน ตั้งค่าได้แล้วมันจำเป็นต้อง login user ของเราอย่างแน่นอน แล้วผมถามทุกคนหน่อย ทุกคนมีอะไร บางคนก็บอกว่าผมมีเงินในบัญชี ผมมีสมอง ก็แค่นั้นเองครับ แล้วจะไปสู้มันได้ยังไง เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องรู้จักตั้งค่าให้กับตัวเอง ตั้งค่าในที่นี้หมายถึงว่าจะต้องเลิก เลิกให้ได้วันต่อวัน ผ่านไปให้ได้ในแต่ละนาที ผ่านไปให้ได้ในแต่ละชั่วโมง บางคนก็ตั้งค่าแค่ครั้งเดียวสำเร็จเลยก็คือเลิกได้ บางคนก็ตั้งค่าไม่รู้กี่ครั้ง แต่ก็ยังเลิกไม่ได้ และก็ยังหมดอยู่แบบนี้เรื่อยๆ สำหรับน้องผู้หญิงคนนี้กำลังจะถูกตั้งค่าในครั้งที่สองหรือครั้งที่สามแต่ถูกผมสกัดก่อนนะครับโดยให้แฟนของน้องเป็นคน ตั้งค่าให้กับตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ทุกคนตั้งใจตั้งค่าเลิกพนันให้ได้กันนะครับทุกคนโอเคนะครับผมต้องขอจบคลิปเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ